asus rog ally ในปี 2025 ยังน่าใช้อยู่ไหม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการประกาศวันวางจำหน่าย เครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ ที่จะเป็นทาง Xbox กับ ROG ร่วมมือกันทำ ROG Ally Xbox ซึ่งดีไซน์ก็น่าสนใจและยังมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่อย่าง Z2 อีกด้วย แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เจ้า Ally Xbox รุ่นนี้ แต่จะเป็น Ally สีขาวตัวแรกตัวนี้เลย หลายคนอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าในปี 2025 ควรซื้อดีไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วกันเพื่อจะช่วยให้คนที่กำลังเล็งอยู่สามารถตัดสินใจได้ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่า CPU จะเป็น AMD Ryzen Z1 Extreme การ์ดจอ RDNA 3 RAM 16 GB DDR5 Storage จะเป็น SSD M.2 512 GB และมาพร้อมกับ Windows 11 คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งความแรงของเจ้า Ally ตัวนี้จากที่ผมได้ใช้งานถือว่าเกินคาดมากๆ จนตัวนี้ผมยกให้มันเป็นลูกรักของผมเป็นที่เรียบร้อย คือไลฟ์สไตล์การใช้งานของผมอาจจะไม่ค่อยได้พกพาไปข้างนอกเท่าไหร่ ส่วนมากถ้าเล่นแบบ handheld ก็จะเอามาเล่นบนที่นอนซะมากกว่า เพราะช่วงที่จะทำงานผมก็จะเอาวางบนโต๊ะต่อจอเมาส์คีย์บอร์ดเป็น desktop PC แล้วก็ตัดงาน หรือบางทีก็มีเล่น Valo CSGO หรือเกมอื่นๆ คืออยากเล่นอะไรก็เล่นน่ะ มันเล่นได้หมด เพราะมันคือ PC เครื่องหนึ่งนี่แหละ ก็ถ้าถามว่ามันแรงถึงขั้นเล่นเกม Triple A ปรับภาพสูงๆตัดต่อหนักๆ ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แล้วเรื่องแบตเตอรี่มันอาจจะหมดเร็วไปหน่อย แต่ถ้าเรารับได้ในข้อจำกัดนี้สำหรับเจ้า Ally ตัวแรกตัวนี้ ผมก็ยังคงมองว่ามันตอบโจทย์และคุ้มค่า ด้วยความที่มันเป็น PC handheld ที่ใช้งานได้หลากหลาย บวกกับราคาตอนนี้ถือว่าถูกลงมากๆ มือหนึ่งตอนนี้ราคาช่วงโปรอาจจะไม่ถึง 15,000เลยด้วยซ้ำส่วนมือ 2 ก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆ หรือหลุดมาไม่ถึงหมื่นก็มี ส่วนตัวผมคิดว่ามือ 2 น่าจะคุ้มสุดแล้วแหละ แต่ถ้าอยากได้มือหนึ่งตอนนี้ผมเชียร์ไป Ally X มากกว่า เพราะตัวนี้คือตัวที่ได้รับการปรับปรุงจากตัวขาวเรียบร้อย คือเป็นตัวจบในตอนนี้เลยก็ว่าได้ สรุปคือ asus rog ally ในปี 2025 ยังน่าใช้อยู่ครับผม